ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Boonchoo Channel ครับผม พี่น้องครับมื้อนี้กะสิพามาเอาทีเด็ดจากพยุงฟาร์มนะครับพี่น้องเป็นงัวชุดใหม่มื้อนี้มีงัวท้องมาให้หลายแล้วก็พร้อมกับชุดงัวสาวด้วยครับพี่น้องครับแล้วก็มีอนาคตพ่อพันธุ์มาใหม่ตัวหนึ่งนะครับพี่น้องเด้อผู้ใดอยากจะได้งัวงามๆแบบสมราคานะครับเดี๋ยวสิพามาเอานะครับงัวมีหลายอยู่เด้อพี่น้องครับงัวท้องหัวโลนก็มีให้นะครับเนาะพร้อมกับทั้งหลังนี่ก็มีเด้อครับเด้อบ่รู้ว่าเพิ่นสิจัดโปรตัวใดเดี๋ยวก็สิพามาเบิ่งกันนะครับโอ้มื้อนี้ลมแห้งๆนี่พี่น้องพิกัดอยู่ที่บ้านโคกสูงตำบลนาคาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามเด้อครับ เอานี่เดี๋ยวผมสิ พายางให้เบิ่งจักรอบหนึ่งนะครับพี่น้องครับนี่แหละถึกใจแน่นอนครับผมผู้ใดอยากจะได้ของดีมีมาให้ครับพี่น้องครับนี่เป็นงัวสาวตัวแม่ตัวนี้ก็น่าจะงัวท้องเด้อครับอ้างๆลึกๆพร้อมกับนี่แหละโลนธรรมชาติใหญ่ๆนะครับเนาะเอาใส่ละพยุงเราไปใส่ละพี่น้องเราไปกินน้ำอยู่เดี๋ยวจังเบิ่งกันนะครับเนาะพี่งัวสาวอีกชุดหนึ่งเอาเบิ่งให้จบกันแล้วกันนะครับพี่น้องครับเราสิจัดโปรตรงไหนพี่น้องฟังราคาให้ดีๆกันแล้วกันเนาะอ่ะมาแล้ว ก่อนอื่นไปทักทายกับพยุงก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ สวัสดีป๋าบุญชูแล้วก็สวัสดี FC ทุกท่านครับมื้อนี้มาแล้วมาแรงมาเร็วพร้อมล้มมาแล้วครับนี่
ล้มขัก
ล้มมื้อนี้ล้มมงคุดล้มซาครับ
ครับ
ล้มซาว่ามื้อนี้นี่งัวงามเขาขักเขาเนี่ย นะครับมื้อนี้มี แม่มาน แม่ลูกมื้อนี้เมืดติดจองกับมี
ครับ
นะครับแล้วก็แม่สาวสาวน้อยสาวใหญ่พอพันเกรดพรีเมียมทุกตัวครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งของใหญ่ของงามเลยครับมื้อนี้
ครับ
พยุงฟาร์มนะครับอยู่บ้านโคกสูง อยู่บ้านโคกสูงตำบลนาข่าอำเภอวาปีปทุมมหาสารคามนะครับผมเบอร์โทร 0927170886 นะครับผมโทรมาได้คุ้มกับเมาขายคือเก่าครับ ทุกไซส์ S M L นะครับ สีดำนะครับคุ้มเมา304นะครับ
ครับ
คุ้มหนังนะครับจาก550 บาทเราขายที่390 บาทเท่านั้นนะครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับ
ครับ
หัวคือการมือนี้ มัดจำไม่เกิน 1,000 บาท ทั่วประเทศ
ครับ
กี่ตัวก็ตาม เก็บเงินปลายทางที่เหลือครับ
ครับผม
บัดนี้มีคอมเมนต์หนึ่ง ผมเห็นคอมเมนต์หนึ่งแบบ
เออ
นี่บอกเรื่องคอมเมนต์ขออนุญาตเด้อมือนี้กับนึง คอมเมนต์นั้นบอกว่า ส่งฟรี100 โล เขาคิดกิโลละ7 บาท
เออ
แต่ว่าพยุงฟาร์มคิดกิโลละ15 บาท
ครับ
แพงเกินไปมันไม่มีหรอกกิโลละ15 บาทเขาแค่7 บาท ผมนี่บอกให้นะครับตัวครับ ตัว7 บาทกับ5 บาทผมโทรไปถามมาแล้วขนาดคนที่ว่าบอกว่า7
ครับ
บาทเนี่ยผมโทรไปถามแล้วครับเอางัวไปส่งให้ผมนะครับพ่อ 7 บาทเป็นบ่18 บาท15 บาทคือเก่าแต่ของผมเนี่ยขันมีถือก็นั่นก็ดี แต่ของผมอยู่ที่15 บาทอยู่แล้วมันรถจ้างเขาก็บ่เอาครับ15 บาทเพราะฉะนั้นมาตรฐาน15 บาทคันท่านถือแพงเรื่องค่ารถเอารถมารับเองเลย
ครับผม
นะครับผม
อ่ะตัวแรก
มาเบิ้งครับตัวแรก
เบอร์หนึ่งเอาของไงเลยเตะ
ไงเลยครับ
เอาพวกหัวทองเกินนะพี่น้องเด้อ
ท้องหัวโล้นท้องซี่ที่เขาหาเดือนครับ
4 จะ 5 เดือนเป็นโลนธรรมชาติ ตัวหน้าหนาเด้อครับตัวนี้พี่น้อง อันนี้ท้องก็พอได้
ตัวนี้ท้องเคฟ31ครับ
KF31 เด้อพี่น้อง
สูงกับประมาณ155 160เอา150บวกเอา
เอา 150บวกนะครับเป็นโลนธรรมชาติ
ท้องที่สองครับ
ผู้ใดมักง่วงงามกับตัวนี้เด้อพี่น้องครับเป็นท้องที่สองเบิ้งแผ่นหลังเอาเบิ้งมุมนี่หลายๆมุมใส่กันนะครับ นี่หูสันบามันปักเผาใหญ่ๆ
ประเภทง่ายๆครับ
เบิ้งชัดๆนะครับพี่น้องครับ
หูเชื่อง
อ่ะนี่เบิ้งด้านข้างเอาจัดไปครับตัวนี้
ตัวนี้เอา55ครับ
55ราคาสุดท้ายไปนี่
น่ะจังสี่เหรอ
บ่แม่นเพราะว่า
<laughs> ถามรัดอีกไหม
บ่แม่นเพราะว่าราคาแรกมื้อเจ้าเว้าที่บัดตอบเว้าฟังต่อไปเจ้าก็ลดให้
โอ้กระเบื้องตัวมันนี้
ฮะวันนี้เว้าเพื่อไว้ผู้ได้ยินหาเที่ยเขาปัดขามนะ
บัตรขามโอ้บัตรขามมันก็ง่ายล่ะขันมัวทองหัวง่ายขนาดนี้นะครับเกรดพรีเมียมเลยเนี่ยง่ายครับ
แต่ว่า นี่ตัวใหญ่เด้อพี่น้อง
เอาไหนๆมันมาเป็นแนวทางแล้วเอาขันวางสั่น
55 พอเอา นั่นผมย่อให้ย่อให้ย่อให้ ครับผม
55ผมจัดครับแม่บอกง่ายขนาดนี้เลย150บวกประกันท้อง
ครับผม
KF31 ง่ายหนาหู้เชื่องครับนี่เห็นว่าที่ถ่วมหัวผมนี่หู้ครับนี่
ใหญ่ๆเด้อพี่น้อง
โลนธรรมชาติ49ครับ
49ผู้ใดเอาผู้ใดมักงัวงามผมบอกเลยว่า49นี่โทรไว้ได้ก่อนนะครับเนาะนี่
เอา มีหลักหกครับไปเบื้องตลาดได้ขันรุ่นเนี่ย
เอาเลยพี่น้องงามงาม
ง่ายคักง่ายเนี่ย
อ่ะนี่แหละบักเผาใหญ่ๆนี่แหละครับผม
ถ่วมหัวป๋ามันชั่วแล้วกันล่ะครับเนี่ย
ตัวจริงตัวใหญ่ตัวเต็มดีเด้อครับพี่น้องผู้ใดมักงัวงามเลี้ยงแบบนี้นะครับเอาราคาสุดท้ายแล้วล่ะ
49ออกคารถเอง
ออกคารถเอา
แม่นครับ
นี่ตำหนิบ่มีเด้อครับบ่มีป่านบ่มีรางดอก
แม่นครับสีเสมอกัน
ต่อไปเบิ้งเบอร์ 2ผู้ใดมัก
เบอร์2นะครับ
สร้างอ้างๆนี่ตัวนี้
สร้างอ่างๆโคกสีเขา7 เดือน ท้องกับช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต เมียนี่สูงเท่าไหร่
150บวกเครื่องครับ
150บวกคือกันนะครับ
แม่นครับอ่างไงนมงามเล็บดี
อ่างใหญ่นะครับนี่
สีดีเข้มครับ
งอหลุดลูกสองเตะ
ลูกสองครับลูกสอง
ที่สองแดง
เขานี่มันเป็นเขาดอพอมันติดกระทบเลยพี่น้องแต่ว่าเขางามนาโนกเขางามครับ
ครับผม ครับผม
หู้นี่ครับ
หูจับได้บาได้ได้พี่น้อง
ไปได้ครับนี่
อ่ะเดี๋ยวมาฟังตัวนี้กันเราที่จัดให้ตัวนี้เอาจัดไปง่วงอ่างนี่ตัวนี้
45ครับ
45เด้อครับพี่น้องครับผู้ใดมาของหนาของไงกับของดึกตัวนี้เลยล่ะ
อ่างไง
แดงเข้ม45 นะครับ
ลูกสองครับลูกที่สองในท้อง
ลูกที่สอง
ประกันท้องบดครบเครื่อง
บดครบเครื่องอ่ะ
ใหญ่หนาครับ
45ฟังให้ดีได้อพี่น้องเด้อ คอยว่าเจ้าจัดยุควันนี้คอยเห็นเจ้าเปกก็
<laughs> มันก็สูสีตัวนี้เลยครับ อ่างไงแต่ว่าความสดของยังคือว่าเบิ้งเทียบใส่กันเอาเลยแต่ว่าตัวนี้ก็ใหญ่ครับ
เบิ้งเทียบกันเอา ได้หนาได้เข้มเด้อพี่น้องแดงเข้ม
แม่นครับได้เข้มครับได้สวย
เอา
ผมจัดให้
นั่น จัดให้เลย
เอา39ครับ
39นี่ผู้ใดอยากจะได้
อ๋อปักไงล่ะครับอ๋อ
นี่บ่แม่นเรากินเบียร์ปองหนึ่งผมเห็นอยู่เมื่อกี้เราเหาะให้มันขึ้น
ว่ามันอ่างไงฮะเลยครับบดหอดใส่บือครับ
นี่
เนี่ยเล็บก็ดีเนี่ยพี่น้องเบิ้งเล็บหล่นเล็บงามๆเลยครับ
39บักใหญ่เด้อพี่น้อง
ครับเล็บดีแข้งขาใหญ่ดีครับ
ผู้ใดมักงัวอ้างตัวนี้ตัวที่สองนะครับเนาะ
39
ออกรถเอา
ส่งฟรีอีสานครับ
ส่ง
เนี่ย
เดี๋ยวนะส่งฟรีสันอีก
ส่งฟรีอีสานอีกครับ
จำคำว่าบ่เป็น100 โลเด้ส่งฟรีสันนะ
อีสานมัน300มันบ่ชี้5,000
ฮะจะทุดเขตพุ่นหนองคายพุ่นเขต
จังบักสังเหรอเลยกับแมนมันบ่
วังน้ำเขียวพุ่นเลย
เลยกับแมน
เลยกับแมนเจ้ากาส่งฟรีอยู่ติเลยเหรอ
ปาด
ตุท่าลี่
ท่ารีเคยไปแต่หนึ่งคารถกู5,000กว่า โอ้ยสัตว์ตัดแล้วไม่คืนคำ เอาครับ
นี่พี่น้อง
39ผมส่งฟรีภาคอีสาน
ผมมัก
เลยภาคอีสานไปแล้ว กิโล15 บาทครับ
ผมมักยังซี่หลายท้ายคลิปมวนมองนี่ละมวนมองย่อขึ้นนี่ละ อันนี้ผมท่านหูราคาจากตัวได้ผมหูไปพร้อมๆกันนี่แหละต่อไป
มาครับตัวที่สาม
ตัวนี้กระท้องเหมือนบ่
ตัวที่ท้อง6 สิเข้า7 เดือนครับ
6 จะ 7 เดือนตัวนี้หัวโล้น
ลูกที่สองในท้อง
ลูกสองพ่อใดครับเนี่ย
ท้องกับแจ็คพอตครับ
แจ็คพอตเด้อพี่น้อง
นี่ครับเบิ้งครับความหนาความยาว
ตัวนี้ สูง145ไปหา150ผุนนะครับพี่น้องครับ
อันนี้ 145บวกครับ
145บวกหัวโล้นตัวนี้เป็นเครื่องอมนะครับเนาะ
นี่ครับหูหนังเบิ้งหนังครับเบิ้งหนังพุ่นท่วมหัวครับ
ลูกที่สอง จากกันท้อง ครับถมหัว
นี่ครับ
จัดไปอีกครับ
จัดไปอีก37
37นะครับพี่น้องครับ37ตัวนี้37อ่ะ
นี่ 6 เดือนเนี่ยพี่น้อง37
รอดให้อีก 2,000 เนี่ยรอดให้อีก2คันรถ
37ไป35บ่
กับ35ตัว
มันธรรมดาไปหันพยุงน่ะผม
ฮะ อีหลีดิจะ
จะไม่เว้าให้ไกลขึ้นว่า
ว่าชนรถรอดสามหาว
37ป๋าขอ35
เอาต่อสวยแล้วพี่น้อง
ผมเอา29,500ครับ
ฮะตัวนี้นะ
นี่ครับมันทอง6 เดือนประกันตำหนิครับ
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
500 ครับ
29,500
แต่คุ้มนี่กัน
เปิด
พันกว่าครับนี่ หนังนี่
ห้องก็ต้อนหลายกันอย่างเราไม่ได้กำไรนะพี่น้อง
บ่ผมเอากำไรหลายดอกครับผมเอาตัวละ100 200 10 ตัวก็ได้2,000
อันนี้29,500คืองบประกันทองนี่พี่น้อง
ในการทองครับประกันตำหนิด้วย
บ่กินหยามาขึ้นได้บ่
คืนได้ครับ1 อาทิตย์ไม่กินหญ้าไม่เชื่องจับใบบ่ได้เอามาคืนครับ
อันนี้ประกันให้เดือนอาทิตย์หนึ่งนะพี่น้องบ่กินหญ้า
อันนี้อาทิตย์หนึ่งครับมากินหญ้าเอามาเลย
29,500คือตัวใหญ่ใส่พี่น้อง
ไงครับ145บวก
เนาะ
ตัวนี้อันนี้100ประกัน140บวกอ่ะ
อันนี้จริงๆมันขันวัดด้วย50บุญนี่ตัวนี้
ว่าแมนครับ
ตัวนี้กับหัวโล้นท้องบ่นี่
แมนครับ อันนี้โล้นท้อง5
ตัวนี้ก็ไง
เดือนครับ
ท้อง5 เดือนตัวนี้ก็พอได้
เบอร์ที่4โล้นท้อง5 เดือนกับเคฟ31
เคฟ31ตัวนี้เครื่องบดเด้อพี่น้อง
สาวท้องแรก
เป็นงัวสาวท้องแรก
อันนี้ก็145เอา140บวก
เอา145ได้นะพี่น้องครับ 140 บวก
140บวกครับนี่
นะครับเนาะ
ไง
นี่นะครับ
35คือกัน
35คือกัน
แต่ว่าไงก็ตัวนั้นนะครับเห็นว่าอ่างไงก็กัน
เนี่ยมันใหญ่กว่าตัวนั้น เดี๋ยว ตัวนั้นใหญ่กว่า500เห็นบ่
แม่นครับ
ตัวนี้ใหญ่กว่าอ่างกว่า บด รอด
29,500
เอื้อสำคัญเป็นจังไดบัดนี้พี่น้องเอา29,500มี2ตัวพี่น้อง
ผมเห็นมันซื้อแม่สาวนี่30,000 กว่ากับว่าท้องนี่ครับ <laughs> งัวหน่วยงาม
นี่พี่น้องว่า29,500คืองัวท้องดิ
ท้องครับ
นะครับ
ออกค่ารถเองนะครับที่บอกมาเนี่ย
ออกค่ารถเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ออกค่ารถเอา
อันนี้ประกันท้องครับสาวท้องแรก
อันนี้คือประกันท้องนะครับ4ตัวนี่เดี๋ยวผมดีท้ายให้เบิ้งมุมไกลๆ
แม่นครับ
นะครับอ่ะเป็นงัวสาวท้องแรก นี่เบิ้งไกลๆตัวใหญ่เท่าไหนเบิ้งเอานั่นแหละครับ ต่อไปเบอร์ที่5งัวสาวเนาะ
เบอร์ที่5เป็นงัวสาวครับ
งัวสาวใส่130เด้อครับเด้อตัวงามอยู่
งัวสาวนี่ซอยใส่130อายุ9 ถึง 10 เดือน
9 ถึง 10 เดือนลูกพอได้ครับนี่
แม่ครับ ลูกเก้านี่ถึง10 เดือนนะครับแม่นี่ เป็นลูกนะครับของ โตแม่สาวนี่ แม่สาวนี่คือสาว
เดี๋ยวเราเบิ่งปีกันทีน้อง
ผมต้องเมืองปีครับเป็นลูกช็อกโกแลตครับ
ลูกช็อกโกแลตเด้อครับเด้อแดงๆเข้มๆนี่แหละ9 ถึง 10 เดือนสูง130ได้เด้อพี่น้องตัวนี้
แม่นครับ
นี่นะครับตัวตันๆเต็มๆนี่แหละครับผมเอาหางไง
เป็นลูกสาวช็อกโกแลตครับ
ลูกช็อกโกแลต9 ถึง 10 เดือน มาเบิ่งงัวสาวผู้ใดหาอยู่มาเบิ่ง ผู้ใดอยากเหมาคอกได้เด้อครับพี่น้องนี่มีแต่งามงามตายหลีชุดนี้
อย่างหนาตาสาง
จัดไปครับ
19ครับ
19,000เด้อพี่น้องครับ19,000นะครับพี่น้องครับอ่ะ19,000ผู้ใดอยากจะได้งัวสาวงามคักโพดพี่น้องครับนี่งัวไปถึง20,000ได้ งามคักโพดละ
งามงามครับแข้งขาไงโบดครบเครื่อง
อันนี้เป็นบรามันเด้อพี่น้องครับ
ประมาณครับ10-11 เดือน
เลี้ยงไปมันสิใหญ่กว่านี้บักหลายพุ่นละ
แม่150บวกครับ
แม่สูง150บวก อ่ะอันนี้เบอร์ที่ 5แล้วตัวที่6
หนาหนาหนอกตั้ง ตัวที่6ครับเป็นตัวผู้
ตัวผู้อนาคต
เป็นลูกเคฟ31ครับ
เอาผู้ใดบ่ทันคลิปที่แล้ว
10 เดือน
ตัวนี้ตันนะครับ
โพดเลยครับตัวนี้ปานเลือดร้อยครับ
KF31 10 เดือนแต่ว่าหนาแห้ง
ใหญ่แห้งครับ
สูง 130กว่า จัดไปครับอนาคตพอพัน
จัดไป 19,500ครับ
ตัวนี้ก็ 19,500นึงไหมพี่น้อง
<laughs> แมนครับ ผมเห็นมันขายอยู่25 26ได้ตัวเนี้ย แต่ว่าผมบอก19,500ครับ
19,500 นี่อ่ะด้านซ้ายบ่ปานบ่ล่างดอก19,500
ที่ว่ามาออกคารถเอาเด้อพี่น้อง
อันนี้คือออกค่ารถเอาเด้อพี่น้อง
เอาบอกออกคารถเอาครับ
อยู่ใกล้อยู่ไกลก็ตามนั่นแหละ
แมนครับ19,500กับ19ออกคารถเอง
ค่ารถตัวนี้ปกติราคามาตรฐานขึ้นโล15 บาทเด้อพี่น้อง
แมนครับ
บางคอกอาจ17 18บางคันนะครับพี่น้อง
แดงเม็ดมะขามครับหนังหนาตึบหนาโลดล้อ
นี่ แดงเข้ม
เบื้องหนังเลยครับ
เบอร์ที่6นะครับเนาะ
แมนครับ
ใหญ่หนาเอาตัน นะครับ อนาคตพอฝัน19,500ครับผม ตัวต่อไปตัวไหน
ตัวต่อไป เอาสาว
ตัวนี้เนาะ
นี่ครับ
อันนี้สูงเกือบ140เด้อตัวนี้เป็นพี่น้อง
สาวตัวนี้เลยครับ
ตัวนี้สาวนี่จักเดือนครับนี่
ตัวนี้สาวตัวนี้14ครับ
14 เดือน
13 ถึง 14 เดือนตัวนี้
13 14 เดือนส้นสูง
แมนครับส่วนสูงกะว่าเป็นเบียด104มันทีครับ
อันนี้เป็น140ผลนะพี่น้องตัวใหญ่เติบอยู่นี่สู
คุณไหม หูได้เบิ่งกันงามงามครับ
งก็ไล่พยุงอีกพี่น้อง
แมนครับงามงามงามครับตัวนี้
นี่ครับลูกพ่อใดก่อน
นี่ครับ ตัวนี้เป็นลูกของเวียวครับ
VL นะครับพี่น้องอ่ะ VL นะครับ VL นี่
นี่ครับ ย่างสวยครับ
VL ย่างสวย เดี๋ยวนะ ไม่ผมหอนอีกละอ่ะย่างสวยๆเดี๋ยวสิถามราคาให้นะครับตัวนี้
สวยๆฟันน้ำนมนะครับฟันน้ำนม
เท่าไหร่ครับนี่
22ครับ
22,000นะพี่น้องครับ22,000นะครับฟันน้ำเนาะ
ส่งฟรี100 โลนี่
ส่งฟรีอีก100 โลเด้อพี่น้องเด้อเอา ผู้ใดมักงามๆกับมาเอานะครับพี่น้องครับ นี่ เดี๋ยวให้เบิ้งทางไทย นะครับ นี่ เดี๋ยวบรรทุกติดเบื้องทางขวาให้นะครับเนาะ นี่ เอา ถือว่าเด็ดได้แหละครับ22,000พี่น้องครับได้ใส่ใหญ่เด้อครับเด้อสูงประมาณ140เด้อครับพี่น้องครับตัวนี้ เอา นี่แหละ มูนี่มีทะลุ150ขึ้นแน่ๆใหญ่แน่ๆใหญ่เต็มที่นะครับ
แม่นครับนี่สวยเลยครับนี่
นี่สวยๆเลย
ลูกหมูนังหนา
นะครับ นี่เด้อ
ต่อไปเบอร์ที่8
7
เบอร์ 8ครับ
เดี๋ยวนะเบอร์ 8 งัวสาวแดง
นี่มาเบิ้งของงามผมอีกตัวหนึ่ง
นะครับเนาะ
มาดูของสวยอีกตัวหนึ่งครับ
ตัวนี้งัวจักเดือนครับ
ตัวนี้หัว11ครับ
11 เดือนลูกพ่อใดนี่
11 ถึง 12 เดือนเป็นลูกสาวช็อกโกแลตครับ
ลูกช็อกโกแลตนะครับสูง
สูงกว่า135บวกครับ
โอเคไปเลยมันยืนดีแล้วนี่
อ่ะยืนดีๆยืนนี่ลูก
นะครับ
ขาใหญ่ตรงเหยียด
135 บวก
สีเข้มครับปวดอ่ะ
นะครับนี่
บึก
ทายยืนเอา นี่ เท่าไรครับตัวนี้จัดไป
จัดไป19ครับ
ตัวนี้ก็19,000เด้อพี่น้องงัว 19,000ได้ตัวบักใหญ่เด้อครับเด้องัวสาวครับผม
นี่ครับบึ้ง คนครับมันจะเพียงอะไรผมเหรอ
19,000นี่พยุงมันสูง165เด้อครับเทียบเอานี่
หู้ครับ
ดูนะครับเนาะของแท้แน่นอน นี่ อ่ะ
19เอาเข้ารถเอง
ออกกระโดดเอาเดี๋ยวให้เบิ้งฟังใส่ได้พี่น้อง
สีสวยครับ
19,000นี่ได้ตัวบักใหญ่เด้อพี่น้อง
เอายืนดีๆถอยไปยืนดีๆงัวมันนี่มันเสาหาเสาหกหมดแล้วครับอยู
เดี๋ย่ว
หมองงัวงามเพิ่นแต่ว่าหมองผมงัวงามดอกแต่ว่าใส่ได้
เดี๋ยวผมย่างให้เบิ้งครั้งนี้ชัดๆกัน
ยกขึ้นยกหัวขึ้นลูก
อ่ะนี่นะครับ เดี๋ยวจะพาเบิ้งตัวต่อไปครับตัวนี้
11 เดือน
งวดสาว10 ถึง 11 เดือน
เป็นลูกของไอ้สีประดู่เข้ม72
ลูกของสีประดูเด้อพี่น้องเทพ72ตัวนี้สูงเท่าไหร่ 130 บวก
130บวก 35หมดแล้วครับ
อ่ะ130กว่าๆนะครับ
อันนี้หูนะครับ
โอ้โหเชื่องนี่แหละครับผม
หูเชื่องเชื่องครับ
อ่ะ
มาดิจับให้เบิ้งว่าหูว่าเชื่องบ่
จัดไปครับเดี๋ยวกำลังยืนดีแล้วนี่
นี่ครับหูเชื่องเชื่องนะครับนี่
อ่ะจัดไปครับ
ครับจัดไป19ครับ
19เด้อครับพี่น้องอ่ะนี่19,000เดี๋ยวผมถ่ายให้พี่น้องเห็นชัดกัน
ตัวนี้ 19,000ส่งฟรีเลยเหรอครับ
อันนี้19,000เหรอส่งฟรีให้100 โลพร้อมเด้อพี่น้องครับนี่ตัวนี้บดเข้มเด้อพี่น้องเด้อ บดเข้มๆเลยนะครับเนาะ นี่ อ่ะเบิ้งถ้าสัดไปเดี๋ยวสิยางอ้อมฟังไส้ ให้เบิ้งนะครับพี่น้องอ่ะ19,000กับตัวค่อนข้างที่จะใส่ใหญ่ได้แหละครับว่า10,000 กว่าบาท เด้อยางอ้อมให้เบิ้งทางถ่ายกัน นี่ เดี๋ยวให้ดูท่าเดินนะครับ ต่อไปนะครับ19,000พี่ได้ครับหมูหนึ่งร้อนอยู่นี่เดี๋ยวตัวได้อีกบ่19,000นี่ ตัวต่อไปจะเอาตัวไหนนะครับ
นี่ครับตัวหนึ่งครับ
อ่ะนี่ตัวหนึ่ง
ตัวนี้ครับตัวสาวนะครับตัวนี้บ่ได้
ตัวนี้
ใส่เมาแล้วเมาหลุด
โอ้ตัวเมาหลุดเมื่อกี้
แม่นครับอันนี้กาก10 เดือน
10 เดือน
แม่นครับสูง130บวกขึ้น
สูง130กว่า
นะครับตัวนี้จัดเดือนครับ
จัดไปครับ
19ครับ
ลูกพ่อใดนี่
ตัวนี้เป็นลูกของไอ้พริกแดงครับ
พริกแดงพี่น้องไอ้งัวสาวตัวละหมื่นบ่ถึง 20,000 นี่ก็คือมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยเด้อครับใส่130บวกเด้อครับเด้อ นี่นะครับอ่ะหนาๆงาม
หนาๆสวยๆครับ
ผมนี่เบื้องทั้งหน้านะครับเนาะอ่ะผมเป็นไทยให้เบื้องไกลๆเลยเด้อครับเด้อนี่มาดูเล็บนะครับอ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะอยากได้กับเมาครับพี่น้องครับ19,000 19,000 19,000นี่เบื้องหน้าตรงนะครับเดี๋ยวให้เราไล่ทางพุ่นเมื่อกี้มันหลุดมาอุ้ยมองมันหลุดตัวนี้
แม่นครับ
อ่ะต่อไป
เบื้องงานพรีเมียมครับ
พรีเมียมตัวนี้หัวโลดหนาๆ
นำเสนองานพรีเมียมพี่น้องเบื้องหนังเบื้องขาเบื้องสี
อันนี้มีแต่หนังหนาๆเลยเด้อครับตัวเต็มครับ
อันนี้หนังแรดครับหนังแรดหนังญี่ปุ่น
เอาตัวไหนก่อน
เอาตัวนี้ครับ
เอาตัวนี้เนาะ
ลูก KF31
ตัวนี้ลูก KF31 นะพี่น้องครับ
ตัวนั้นลูกสติงเล่ครับ
กับตัวนี้ลูกสติงเล่
แม่นครับ
เอาตัว
เอาเป็นโตเลยครับ
เอาเป็นตัว
แต่ว่ามันคือแฝดเลยนะครับ
มันก็แฝดเอา KF31 นี่จักเดือน
KF31 10 เดือนครับ
10 เดือนสติงเล่นี่จักเดือน
11ครับ
11 เดือนนะครับพี่น้องตัวนี้เอาเบิ้งคู่กันไปแล้วมันอยู่น้ำกันพี่น้อง
แม่นครับ
แต่ว่าเป็นคนละเบอร์เด้อครับเด้อให้เบิ้งหางเบิ้งยังเป็นน้ำกันนี่ผู้ใดมักถ่ายเต็มๆเอ้ามันคือกันแท้
คือครับคือมาสุยางสี
คือกันเลยพี่น้อง
หนังคอดากท้ายหาง
นี่ปานหัวแฝดตัวราคาสำคัญบ่นี่
ราคาสำคัญครับ
สองเบอร์นี่ตัวละเท่าไหร่
ตัวละ19ครับ
ตัวละ19,000พี่น้องคู่นี่
ออกค่ารถเอาเอง
ออกค่ารถเอา
ทุกกรณีบ่ได้เอาไว้เลี้ยงกินหญ้าครับงาม
ครับผมอันนี้เป็น <coughs> สองเบอร์ได้ครับเอาพร้อมกันเลย
หูด้วยครับนี่
หูถึงเชือกนึงดอกนะ
เบิ่งครับเบิ่งหนังเบิ่งหนัง
นี่ย่างหนา
ตัวนี้ก็หูด้วยครับหนัง
นี่ได้นี่ที่แยกออกมาให้เบิ่ง
ที่หนาปึ๊ก
นะครับอ่ะนี่เบิ่งเอาหางนี่ตัวนี้ลูกสติงเละเอ้ยขา31
31ตัวนี้สติงเละครับ
ตัวนี้31นะครับพี่น้องครับตัวนั้นลูกสติงเละสีนี่บ่ปานบ่ดังอย่างนะครับเด้อเงาหางนี่ใหญ่ทั้งคู่นะครับนี่เบิ่งหลุดปานงัวแฝดครับผู้ใดอยากจะยกคู่นี้ไปก็ได้เด้อครับเด้อ
แม่นครับ
คู่นี้สี
ยกคู่ส่งฟรี100 โล
คันยกคู่นี่ส่งฟรีให้100 โลอีก
แม่นครับตัวละ19ส่งฟรีให้100 โลครับแต่ว่าคันแยกเนี่ยตัว19ออกรถเอง
ท่านแยกออกรถเองถ้ายกคู่นี่ส่งฟรีให้100 โลอีกนะครับ
สวยๆเลยครับนี่แม่บอกอนาคตแม่บอกได้ครับชุดเนี่ย
นี่เบิ้งฟังทางขวาครับผมนี่เบิ้งชัดๆเอาแต่ละตัวงามนะครับงัว19,000นี่ถือว่างามเลยแหละอ่ะนี่ เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งไอ้ตัวต่อไปครับผม
ตัวต่อไปเป็นแม่แยกที่ลูกค้าถามหาหลายครับ อันนี้ผมประกันฮอดหมันนะครับ
อันนี้มีแม่แยกลูก คันประกันหมันก็คือคันไป
คือกันไปแล้ว ตอนนี้มันผสมไปแล้ว คันผสมไปแล้วมันขึ้น พี่น้องผสมใหม่บ่ติด เอากลับมาเปลี่ยนใหม่
แม่น
เอากลับมาเปลี่ยนใหม่เลย
คันที่พี่น้องเอาไปผสมเองน่ะ สมบ่ติดนี่เอามาเปลี่ยนได้
แม่นครับ เอามาเปลี่ยนใหม่ เอาตัวใหม่ได้ เอาแม่ท้องแม่มัน คันหน่อยก็ตื้มกันไป คันหลายก็ปืนกันไปครับ
ตัวนี้เป็นแม่แยกลูก
เป็นแม่แยกลูกครับ ตัวนี้เป็นแม่แยกลูกผสมมาทาดอร์ไว้
ทับมาทาดอร์ไว้เด้อครับ
140 บวกครับ
สูง 140
ได้ลูกแล้วตัวหนึ่ง
ให้ลูกมาแล้วตัวหนึ่ง มาทาดอร์ให้ลูกมาแล้วตัวหนึ่ง
เพิ่นอยากให้แยก หาแม่แยกให้เนี่ย
ครับผม เดี๋ยวผมสิเบิ่งสีทางนี้ให้ นี่มันตัวใหญ่อยู่เด้อพี่น้อง สูง 140
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
นี่แม่แยกลูก
หูหูครับ
เท่าไหร่จังสิ
19 ครับ
19,000 เด้อพี่น้องครับ แม่แยกลูก 19,000 นะครับเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งเล็บนะครับพี่น้อง จัดว่าเด็ด อันนี้คือมันทับให้แล้ว
ทับไปแล้วครับ
ถ้ามันบ่ติดหรือว่าพี่น้องเอาไป บัดนี้เอาไปทับอีกแล้วมันขึ้นอีกแล้วล่ะ เอามาขึ้นได้
แม่นครับ แล้วเอามาเปลี่ยนใหม่
นี่นะครับ คือประกันหมันให้พร้อม นี่เด้อครับเด้อ
เพราะว่าประกันหมันย้อนหยัง เพราะว่าผมเห็นลูกมันแล้วนะครับผม
นี่ สูง 140 เด้อครับเด้อ เบิดไป
เบิดแล้วครับ มื้อนี้เป็นงัวจอง มื้อนี้ออกจากคอกไปว่าหั่นกะไปส่งหั่นกะเป็นลูกค้า
โอ้ มื้อนี้อันนี้ที่จอง เมื่อกี้ก็ขนไปรถหนึ่งได้ไปส่งลูกค้าพี่น้อง ทางอุดรพุ้นละ
นี่ครับ สวยๆ เลยครับ มื้อนี้ผู้ใดลูกค้าผู้ใดเข้ามาทันนี่ สวยๆ ครับ
ไกล
การประกัน อย่าลืมครับ ประกันสากลคือตำหนิทั่วไป แต่ว่าวันเวลาไม่ใช่สากล พยุงประกันอยู่ที่ 2 เดือน
ครับ
นะครับ และพี่น้องถามว่าหลังจากนั้นเป็นดี คืองัวขาถกอย่างน้อยๆ เนี่ย ผมสิบอกเลยว่า ที่ผมประกัน 2 เดือนเพราะหยัง คือผมไม่มีเจตนาจะย้อมแมวไปขาย หรือสิเจตนาจะไปตั๋ว เพราะว่าคันงัวขาถกเนี่ยฉีดยากรอกยา บ่เกิน 5 มื้อถึง 7 มื้อมันก็ขาถกครับ
ครับ
เขาก็เลยประกันไว้ 2 เดือนเพื่อหยัง ผมบ่ได้มีว่าสิไปย้อมแมวงัวไปขายให้พี่น้องนะครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนงัวหางดอกผมประกันได้จนตายครับ คันออกสียามใดเอามาคืนผมเลย เจ้าสิเลี้ยงได้ฮอด 10 ปีก็ซ่าง เอามาคืนครับ ราคาใดผมก็สิซื้อให้นะครับ เพราะผมบ่ได้ย้อม แต่ว่าคันเพิ่นย้อมมากะ อันนั้นก็คืออีกหม่องหนึ่ง เพราะประกันไว้ บ่อยากให้พี่น้องฮู้ว่า
ครับ
เขาบ่ได้ไปย้อมแมวขายนะครับผม ส่วนอย่างอื่นก็เป็นสากลทั่วไป ภายในผมประกันอยู่ที่ 1 เดือน มดลูกออก มดลูกทะลักนะครับ กะฝากพี่ฝากน้องครับ กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับ ช่อง Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุข ด้วยวิถีพอเพียงก็แม่นนะครับ ช่องเกษตรสร้างสุข ทางเฟซบุ๊กก็มีนะครับ ทางยูทูบก็มีนะครับ กดซอยกันพี่น้อง สิได้อัปเดตใหม่ๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งตลอดครับ ช่วงนี้หญ้าหลาย หม่องปล่อยหม่องเลี้ยงหลาย ซื้อเก็บไว้ครับ เพราะว่าฟังมาแล้วหลังเลือกตั้งนี่ รับรองว่าคนขายงัวขายควายนี่ยิ้มได้ยิ้มออกแน่นอนครับ
ครับผม กะสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ